สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP เพื่อนๆแอดตื่นมาก็กรี๊ดหนักมากที่สี่สาว BLACKPINK ออกงานครบวง ตอนแรกก็นั่งงงๆว่านี่มันรูปจริงหรือรูป edit เลยถ่ายทวิตไปเรื่อยๆ มันเป็นรูปจริงกับเพื่อนๆ ต้องกรี๊ดมันออกมาอีกที ได้เห็นข่าวดีๆกันแต่เช้า นี่มันเป็นเรื่องจริงและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติแบล็คพิงค์มากเวอร์งานที่สี่สาวไปก็คือ The Korean State Banquet งานเลี้ยงอาหารค่ำที่จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ที่พระราชวังบักกิงแฮมพาเลสในกรุงลอนดอน มีรายงานว่าแม้ว่างานนี้เจ้าภาพคือรัฐบาลเกาหลีใต้ แต่ BLACKPINK ที่เป็นแขกนั้นได้ถูกรับเชิญจากรัฐบาลอังกฤษเองเลยค่ะโหยขนลุกมากเวอร์เลอค่าที่สุด แล้วดูสิสี่สาวแบล็คพิงค์กับเพื่อนๆ แต่ละคนสวยสุดที่ประหนึ่งเจ้าหญิงทั้งสี่ที่มางานสังสรรค์ริ้วขบวนผูกพันราชนิกุลที่สุด พี่ JISOO มากับเดรสยาวสีดำองค์หญิงดิออร์ ROSE กับเกาะอกโค้งเว้ายาวสีดำรัดรูป ส่วนที่เดินมาข้างหลังนั้นคือพี่ JENNIE ที่มาในชุดเดรสยาวสีขาวเปิดไหล่และที่เดินยิ้มสดใสข้างๆพี่ JENNIE นั้นก็คือน้องลิซ่าที่ต้องบอกว่าลิซ่ามาในลุคเจ้าหญิงจากประเทศไทย กับผ้าชีฟองคลุมไหล่ลากยาวถึงพื้นให้เต็มที่ ด้วยชุดราตรีสีเขียวมิ้นท์งามสง่าหรูหราด้วยลูกปัดปัก shimmer รูปดอกไม้ ลิซ่าในพระราชวังบักกิงแฮม ดู glam บนพรมแดงที่สุด กระเป๋าถือประดับเพชรดีไซน์หรู ดูเป็นลูกคุณยิ่งกว่า สุภาพสตรีที่ทรงคุณค่า โอ้ยลิสวยจนฉันไม่รู้จะอวยจะชมยังไงแล้ว ให้มันถึงกับความเกินความคาดหมายนี้ นี่มันเจ้าหญิงหนีวัง นางฟ้าตกสวรรค์ชัดๆ สัดส่วนร่างทอง ชุดส่งหน้า หน้าส่งผม ผมส่งผิว ผิวส่งกล้อง ทุกอย่างมัน perfect จริงๆ ผู้หญิงวัย 26 ปีที่เปล่งประกายที่สุด โดยชุดที่น้องลิซ่าใส่เป็นของ George Hobica Ready to Wear Spring 2024 ค่ะ สรุปสี่สาว BLACKPINK สวยเหมือนเจ้าหญิงทุกสิ่งสมมงยิ่งใหญ่ที่สุด ลงตัวและมีเอกลักษณ์มีสไตล์เป็นของตัวเองทุกคน ไม่มีใครจำได้แบบนี้อีกแล้ว นอกจาก BLACKPINK เจ้าหญิงโฉมงามทั้งสี่ แม้จะไม่มีรูปที่สนามบินมาให้เห็น แต่พวกชีเล่นไปโผล่ที่พระราชวังแบบปังๆกันไปเลยรัดเกินรัดเวอร์ secret ขั้นสุด แล้วถ้าหากคิดว่าการที่ได้เห็นสี่สาวไปปรากฏตัวที่พระราชวังนั้นคือสิ่งที่ peak แล้ว ยังจ้ายัง peak ไม่พอ เพราะสิ่งที่จะเป็นตำนานของจริงนั้นก็คือ King Charles ทรงมีพระราชดำรัสเอ่ยชื่อ member BLACKPINK ทั้ง 4 ครบทั้งวง หมดทุกคน Oh my god Oh my god Oh my god ท่ามกลางแขกเหรื่อคนสำคัญในงานกาล่าดินเนอร์อย่างอลังการ ท่านทรงตรัสเกี่ยวกับการส่งข้อความเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนถึงคนทั่วโลกของ BLACKPINK เพราะทั้งสี่สาวเป็นทูตสันถวไมตรี ของการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ COP 26 ที่จัดโดยสหราชอาณาจักรค่ะ และแอดขอประทานพระอนุญาตนำเอาพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 มาแปลเป็นภาษาไทยเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ โดยท่านทรงตรัสว่า นี่เป็นแรงบันดาลใจที่พิเศษยิ่ง เมื่อได้เห็นชาวเกาหลีรุ่นเยาว์โอบอุ้มประเด็นสิ่งแวดล้อมนี้ ฉันขอยกย่อง JENNIE JISOO ลิซ่า และ ROSE ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามวง BLACKPINK สำหรับบทบาทในฐานะทูต อันนำสารด้านความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมออกสู่สายตาประชาคมโลก แล้วในขณะที่ท่านตรัสนั้น react ของสี่สาวแต่ละคนตอนโดนเรียกชื่อ โอ้ยเป็นเลิ่กลั่กไม่ไหว แต่ต้องกลั้นความดีใจ สงบเสงี่ยมไว้ ตั้งใจเรียบร้อยก่อน โอ้ยได้ซีนใหญ่ซีนโตมากเลย BLACKPINK ส่วนทางด้านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ได้กล่าวที่พระราชวังบักกิงแฮมว่า หากกล่าวว่าอังกฤษเป็นประเทศแห่ง Beatles Queen Harry Potter และ David Beckham เกาหลีก็เป็นประเทศแห่ง BTS และ Blackpink Oh my gosh Girl Group และ Boy Band ระดับโลกของจริงขนลุกไม่ไหวเลยค่ะ นอกจากนี้สี่สาวยังได้ร่วมวงสนทนากับ King Charles อีกด้วย โอโมโอโมโอโมโม ในคลิปดูเหมือนว่า King กำลังตรัสอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้ยินเป็นเสียง ROSE เป็นคนตอบนะคะ เงอเงอเงอน่าชื่นชมสุดที่เจ้าหญิงทั้งสี่ เอาอยู่ทุกงานทุกสถานการณ์จริงๆ ซึ่ง BLACKPINK ถือเป็น Girl Group วงที่ 2 หลังจาก Spice Girls ที่เคยได้ร่วมพูดคุยกับเจ้าชายชาร์ลส์ในปี 1997 นะคะ มันว้าวมากเลยนะเพื่อนๆ BLACKPINK จะไปสุดที่ตรงจุดไหน ดูท่าว่าจะไม่มี มองไม่เห็นเลย ความปังตัวมัมตัวแม่ที่ไม่ใช่แค่ในประเทศ แต่พวกเธอกลายเป็นบุคคลสำคัญทรงคุณค่าที่น่าจดจำจริงๆ ราชินีทั้ง 4 ของฉัน BLACKPINK เพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไร เม้นมาราชนิกุลวงหนึ่งกันเร็วๆ เม้นมาเยอะๆเลยด้วย มันปลื้มปริ่มหาสุดที่ไม่ได้แล้ว มันเกินความคาดหมายไปมาก คาดไม่ถึงยังไงว่าสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน เพื่อนๆกด sub รอไว้ได้เลย รักพวกเธอที่สุดเลยนะ ดูแล take care สุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงนะรู้ไหม มีความสุขมากนะคะ ไปเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย